สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ที่นี่คือพื้นที่สำหรับคนรักยานยนต์ทุกคน ที่เราจะพาคุณไปชมรถรุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงรถยอดนิยมในประเทศไทยแบบเจาะลึก ครบถ้วนและเข้าใจง่ายหากคุณเป็นคนหนึ่งที่รักในรถยนต์ หลงใหลในดีไซน์เทคโนโลยีและการขับขี่อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า รถยนต์แฮชแบ็กรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆในปีนี้ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่หลายคนรอคอย เพราะ Swift เป็นรถที่อยู่ในใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ด้วยความคล่องตัวราคาจับต้องได้และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่โดดเด่น Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มาในรูปแบบที่มีการปรับดีไซน์ใหม่หมดทั้งคันแม้จะยังคงรักษาเอกลักษณ์ความเป็น Swift เอาไว้แต่เส้นสายของตัวรถกลับดูทันสมัยและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่แบบโปรเจคเตอร์ที่ให้ความสว่างคมชัด พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบเส้นช่วยเพิ่มความสปอร์ตกระจังหน้าถูกปรับให้ใหญ่ขึ้นและเพิ่มลายตะแกรงแบบรังผึ้งที่ให้ความดุดันขึ้น กันชนหน้ากับไฟตัดหมอกถูกจัดวางในแนวตั้งทำให้รถดูมีความดุดันและพรีเมียมมากยิ่งขึ้นเส้นสายด้านข้างของรถมีความโค้งมนอย่างลงตัว มือจับประตูหลังยังคงถูกซ่อนไว้ที่กรอบหน้าต่างเหมือนเดิม เสริมความล้ำยุคล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบหก นิ้วเพิ่มความมั่นใจเมื่อขับขี่และยังมีสีตัวถังให้เลือกมากถึง เก้า สีโดยในปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีสีใหม่ที่โดดเด่นอย่างสีฟ้าน้ำทะเลเมทัลลิกที่ได้รับความนิยมมากในต่างประเทศ ภายในห้องโดยสารยังคงความกระทัดรัด แต่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้นวัสดุภายในถูกปรับให้ดูดีขึ้นพร้อมแผงคอนโซลที่ออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัย หน้าจอแสดงผลกลางแบบสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียงแบบ หก ลำโพงรอบคันให้เสียงที่ชัดเจนและมีคุณภาพเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้กระชับและรองรับสรีระมากยิ่งขึ้น พื้นที่ด้านหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มความอเนกประสงค์ในการบรรทุกสัมภาระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงดีเชปพร้อมระบบควบคุมเครื่องเสียงและปุ่มควบคุมการขับขี่ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วที่สามารถแสดงข้อมูลได้ครบถ้วน ทั้งระดับน้ำมันระยะทางความเร็วและการประหยัดเชื้อเพลิงรวมถึงระบบแสดงภาพจากกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพื่อความปลอดภัยและความสะดวกเวลาจอดรถ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลังใหม่เบนซินไมล์ไฮบริดขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร สาม สูบให้กำลังสูงสุด แปดสิบสอง แรงม้าแรงบิด หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตร ซึ่งแม้จะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่แรงมาก แต่จุดเด่นคือความประหยัดและการขับขี่ที่นุ่มนวล ระบบไฮบริดขนาดเล็กที่ติดตั้งใน Swift ช่วยในการออกตัวและลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในเมืองโดย Suzuki เคลมว่า Swift สองพันยี่สิบห้า มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ สามถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ระบบส่งกำลังใช้เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้ดีในรอบต่ำและการขับขี่ในเมือง รวมถึงมีระบบ Auto Start Stop ที่ช่วยประหยัดน้ำมันในขณะจอดติดไฟแดง และแน่นอนซูซูกิก็ยังให้ความสำคัญกับระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ระบบความปลอดภัยที่ให้มากับ Swift สองพันยี่สิบห้า เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนจุดบอดและระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอยหลัง ซึ่งถือว่าหาได้ยากในรถระดับราคาใกล้เคียงกัน ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้เกาะถนนและให้การขับขี่ที่มั่นใจยิ่งขึ้นแม้จะยังคงใช้แพลตฟอร์ม HEARTECT เหมือนรุ่นก่อนหน้าแต่ได้รับการปรับปรุงวัสดุให้มีน้ำหนักเบาและแข็งแรงมากขึ้น ลดการสั่นสะเทือนและเพิ่มความสบายในการขับขี่ในระยะทางไกล Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะมีให้เลือก สาม รุ่นย่อยโดยมีราคาประมาณดังนี้รุ่น จี เอ ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น จี แอล ราคาอยู่ที่ประมาณ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น จี แอล เอ็กซ์ รุ่นท็อปสุดราคาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมโปรโมชั่นหรือส่วนลดที่อาจมีจากทางโชว์รูมซึ่งในช่วงเปิดตัวซูซูกิมักจะมีแคมเปญพิเศษให้ลูกค้าที่จองในช่วงแรก ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษของแถมหรือการขยายรับประกันเพิ่มเติม เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ใหม่ระบบความปลอดภัยที่ครบระบบเชื่อมต่อทันสมัยรวมถึงระบบไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมันต้องบอกเลยว่า Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า เป็นอีกหนึ่งรถแฮชแบ็กที่น่าจับตามองในปีนี้ โดยเฉพาะสำหรับคนเมืองหรือคนที่มองหารถขนาดเล็กที่ใช้งานได้หลากหลาย ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาที่กำลังหารถคันแรก พนักงานออฟฟิศที่ต้องการรถเล็กไว้ใช้ในเมือง หรือแม้แต่คนที่มีครอบครัวขนาดเล็ก Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ลงตัวทั้งในเรื่องราคา ความประหยัดและฟีเจอร์ที่ให้มาจัดเต็มเกินราคา นอกจากราคาที่คุ้มค่าแล้วค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาก็ยังถือว่าถูกเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน ศูนย์บริการของซูซูกิก็มีทั่วประเทศและอะไหล่หาง่ายทำให้เป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายไม่ยุ่งยาก ถ้าคุณกำลังมองหารถเล็กที่ครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความปลอดภัยเทคโนโลยีและราคาที่เข้าถึงได้ Suzuki Swift สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะมาทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ